ระวังตัวไว้เถิดเพราะนรกมีจริง เมื่อหลวงพ่อทูลโปรดโยมพ่อในนรก เมื่อภาวนาไปได้3 วันในคืนนั้น ก็ได้เกิดนิมิตเห็นเส้นทางอันราบรื่นขึ้นต่อหน้า ข้าพเจ้าได้ออกเดินทางตามทางนั้นไป อีกพักหนึ่ง ได้เห็นประตูเหล็กขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า มีชายฉกรรจ์รักษาประตูอยู่4 คน แต่ละคนถือหอกดาบครบมือ มีหน้าตาเคร่งขรึมยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าก็เดินเข้าไปหา เพื่อจะถามว่านี่เป็นสถานที่อะไร ทางนี้จะไปที่ไหน ทั้ง4 คนนั้นได้แสดงความเคารพนอบน้อมเป็นอย่างดี แล้วได้พูดขึ้นว่า ที่นี่เป็นประตูเข้าไปสู่ยมโลก ทุกคนที่ตายจากเมืองมนุษย์แล้ว ต้องเข้ามาให้สืบสวนสอบสวน ในที่แห่งนี้ทุกคน เขาถามข้าพเจ้าว่า พระคุณเจ้ามีความประสงค์สิ่งใดจึงได้มาในที่แห่งนี้ จึงตอบเขาไปว่า อาตมานั้นมีความประสงค์อยากทราบว่าโยมพ่อของอาตมาที่ตายไปแล้ว ได้เข้ามาในที่แห่งนี้หรือไม่ เขาถาม ขณะนี้พระคุณเจ้ากำลังติดตามหาโยมพ่อใช่ไหม ตอบเขาไปว่า ใช่แล้ว อาตมากำลังติดตามหาโยมพ่อ เขาพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ขอนิมนต์พระคุณเจ้าเข้าไปสอบถามหัวหน้าที่อยู่ภายในเถิด และหลังจากนั้น ประตูเหล็กขนาดใหญ่ก็ได้เปิดออก ข้าพเจ้าก็เดินเข้าไป พอดีไปพบกับหัวหน้าใหญ่ นั่งอยู่บนเก้าอี้ เป็นผู้ตรวจบัญชีของคนตายทั้งหมด ว่าคนที่ตายนั้นมีอายุเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน บ้านเลขที่เท่าไหร่ ตำบลอำเภอจังหวัดอะไร ชื่ออะไร นามสกุลอะไร เหมือนกันกับจดลงในใบสำมะโนครัวทั้งหมด และเมื่อเข้าไปถึง ดูเขาทำท่าตกตะลึงไปบ้าง แต่ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวดี เมื่อเขายกมือไหว้แล้วก็พูดว่า พระคุณเจ้า มีความประสงค์อะไรหรือครับ ก็ได้เล่าให้เขาฟัง ว่าอาตมาน่ะ กำลังติดตามหาโยมพ่อ เพราะโยมพ่อได้ตายมาแล้วหลายเดือน ไม่ทราบว่าโยมพ่ออาตมา ได้เข้ามาอยู่ที่นี่หรือเปล่า เขาถามว่า พ่อของพระคุณเจ้าชื่ออะไร นามสกุลอะไร แล้วก็บอกเขาไปว่า ชื่อนายอุทธานนท์ฤชา จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นไปหยิบเอาหนังสือมาเปิดดู หนังสือนั้นมีความหนาประมาณ1 ศอก เขาใช้นิ้วมือ กรีดเปิดพรืดเดียวแล้วอ่านดู และพูดขึ้นมาว่า นายอุทธานนท์ฤชา อยู่บ้านหนองแวง ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับ บอกเขาไปว่าใช่แล้ว เขาพูดว่ายังอยู่ที่นี่ครับ ก็เลยบอกเขาไปว่า อาตมาอยากขอพบโยมพ่อหน่อย เขาก็บอกคนใช้อีกคนหนึ่งว่า รีบไปตามนายอุทธานนท์ฤชา ออกมาพบกับพระลูกชายด้วย เขาก็รีบวิ่งไป อีกสักพักหนึ่ง เขาก็ตามโยมพ่อเข้ามาหา และเมื่อโยมพ่อเดินมา ลักษณะคล้ายจะมีความละอาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่แก้มด้านขวาคล้ำไปนิดหนึ่ง ส่วนแก้มทางด้านซ้ายเป็นปกติ และเวลาดึงเข้ามา จะเอียงหน้าหันด้านซ้ายเข้ามา กางเกงเสื้อผ้าที่นุ่งขณะนั้นตาย ใส่อย่างไร ตายไป ก็จะนุ่งห่มอย่างนั้น เมื่อได้รับส่วนบุญจากลูกหลานและญาติแล้ว ผ้านุ่งห่มจึงจะเปลี่ยนไป เมื่อโยมพ่อเข้ามาแล้วก็กราบตามปกติ จึงถามโยมพ่อไปว่า จำอาตมาได้ไหม โยมพ่อตอบจำได้ โยมพ่ออยู่ที่นี่ถูกเขาตีไหม พ่อตอบแต่ก่อนถูกตีอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เขาไม่ตีเลย แล้วมาอยู่ที่นี่ มีการไหว้พระภาวนาไหม พ่อก็ตอบว่า ไหว้พระทุกคืนภาวนาทุกคืน ลูกหลานทำบุญอุทิศมาให้ได้รับไหม พ่อตอบได้รับ3 ส่วน อีกส่วนหนึ่งไม่ได้รับ พระท่านจึงถามว่าทำไมถึงไม่ได้รับ เพราะพระสงฆ์ที่รับเครื่องไทยทานไม่บริสุทธิ์พ่อตอบ หลวงพ่อถามอีกว่า กรรมที่จะต้องใช้อยู่ในขณะนี้มีมากไหม พ่อตอบว่ามีไม่มากหรอก เพราะกรรมเล็กๆน้อยๆหมดไปบ้างแล้ว เหลือแต่กรรมจากวัวตัวเดียว จากนั้นก็ได้มาปรึกษากับหัวหน้ายมบาลว่า กรรมของยมพ่ออาตมาส่วนใหญ่หมดไปแล้ว เหลือกรรมเนื่องจากวัวตัวเดียวเท่านั้น เมื่อกรรมเหลือน้อยนิดเดียวนี้ อาตมาอยากขอบิณฑบาตโยมพ่อ ผลจากกรรมนี้ได้ไหม จากนั้นหัวหน้ายมบาล ก็ไปหยิบเอาหนังสือเล่มหนึ่ง มาอ่านดู เพื่อดูกรรมของโยมพ่อที่ทำมา แล้วก็พูดว่า กรรมของโยมพ่อพระคุณเจ้าจะหมดในวันนี้ ผมขอแสดงความเคารพนับถือ ต่อพระคุณเจ้าเป็นอย่างมาก ที่ได้ติดตามมาโปรดโยมพ่อถึงที่ จึงได้ถามโยมพ่อว่าอยากบวชไหม โยมพ่อก็ตอบว่าอยากบวช จากนั้นข้าพเจ้าก็เอาผ้าขาวออกมาจากย่ามยื่นให้ โยมพ่อก็ได้นุ่งห่มผ้าอย่างเรียบร้อย พอนุ่งห่มผ้าขาวเสร็จเท่านั้น ผิวพรรณของโยมพ่อก็เปลี่ยนไป หน้าตามีความอิ่มเอิบ ผิวพรรณผ่องใส และกราบอาตมา3 ครั้งและพูดขึ้นว่า กรรมที่โยมพ่อได้ทำหมดไปแล้วในวันนี้ ขอให้ลูกได้ไปประกาศ ให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ พากันสร้างความดีไว้ให้มาก เมื่อตายไป จะได้ไม่เป็นทุกข์ โยมพ่อพูดอีกว่าจากนี้ไป โยมพ่อจะได้ขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วนะ ว่าแล้วก็กราบ3 ครั้ง เสร็จแล้วก็ลอยขึ้นไปสู่อากาศ มองดูโยมพ่อลอยขึ้นไปจนสุดสายตา ขอกลับมาเล่าเรื่องคนตายต่อไป คิดว่า ท่านผู้ฟังจะได้นำไปคิด เป็นข้อคิดได้บ้างไม่มากก็น้อย ในช่วงที่ข้าพเจ้าได้พูดคุยกันกับยมบาล และโยมพ่ออยู่นั้น ก็มียมทูตได้นำผู้ที่ทำกรรมชั่วผ่านมาเป็นจำนวนมาก มีทั้งเชือกผูกคอลากเข้ามา มีทั้งโซ่ผูกแขนขาดึงกันเข้ามา มีทั้งเอาไม้เรียวเฆี่ยนตีเลือดอาบตัว พากันร้องโหยหวนกระงมไปทั้งหมด บางคนมีผ้านุ่งที่ฉีกขาด บางคนไม่มีผ้าติดตัวมาเลย ยมทูตได้บังคับขู่เข็นด้วยวิธีต่างๆ พวกที่ทำกรรมชั่วมาแล้ว ได้รับความทุกข์ทรมานมากทีเดียว ผู้ที่ยมทูตนำไปนั้น มีจำนวนมากมายไม่อาจจะนับได้ และเมื่อมองไปอีกด้านหนึ่ง จะมองเห็นศาลาว่า การที่ซึ่งได้เป็นที่ตัดสินของผู้ทำกรรมชั่วทั้งหลายนั้น ข้าพเจ้าได้ถามยมบาลว่า ศาลานั้นมีเพื่ออะไร ยมบาลพูดว่า ศาลานั้น ใช้เพื่อเป็นศาลตัดสินโทษที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ ใครทุกคนที่ตายแล้ว เมื่อมีบาปติดตัวมา ต้องได้ขึ้นศาลตัดสินในที่นี้ทั้งหมด ใครทำกรรมชั่วน้อย ก็มีที่คุมขังไว้อีกส่วนหนึ่งต่างหากเลย ถ้าผู้ที่ได้ทำกรรมชั่วมาก ก็จะมีที่คุมขังอย่างทรมาน แยกไว้อีกต่างหากหนึ่ง และเมื่อถึงวันกำหนด ก็จะได้นำผู้ทำกรรมเหล่านี้ มาให้การตามหลักฐานที่มีอยู่ ขณะนี้ผู้ที่ทำกรรมชั่วทั้งหมดจะตกเป็นจำเลย ส่วนกรรมชั่วที่เขาทำมาแล้วนั้น จะเป็นโจทก์ฟ้องตามคดี ขณะนั้นหมู่โจทก์ทั้งหลาย มีทั้งวัวควาย หมูหมาเป็ดไก่ ตลอดทั้งสัตว์อื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก พากันเข้าเรียงแถว เป็นโจทก์ฟ้องผู้ที่ทำกรรมชั่วอยู่อย่างเนืองแน่น การตัดสินใจของศาล ของยมบาลนี้มีความเที่ยงธรรมมาก เรียกได้ว่า ใช้กรรมชั่วดีเป็นที่ตัดสินอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการคอร์รัปชัน ไม่มีการเอ็นเอียง เข้าค่ายฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่มีคำว่าผู้มีเงินมาก จะชนะผู้มีเงินน้อย เหมือนโลกมนุษย์เรา แล้วก็เกิดความสลดสังเวชใจอีกอย่างหนึ่ง คือผู้อ้างตัวเป็นสมณะหัวโล้น ห่มผ้าเหลือง ก็ยังเป็นจำเลยถูกฟ้อง ในศาลนี้ก็มีมากมาย แต่ถ้าหากผู้ที่ทำกรรมดีไว้มาก ทำความชั่วน้อย ตายไปก็ต้องมาตัดสินในศาลนี้ก่อน เมื่อกรรมชั่วที่มีจำนวนน้อยหมดไป จึงจะได้ไปสู่สุคติตามกรรมที่ตัวเองได้สร้างไว้ แต่ถ้ากรรมดีมีน้อย กรรมชั่วมีกำลังมาก ก็จะแจกแจงออกไป ตามกรรมต่างๆ บางกรรม ก็ส่งลงไปอเวจีมหานรก บางกรรม ก็ตกไปอยู่ในนรกขุมเล็กๆ ตามกรรมจำแนกไว้แล้ว บางกรรมก็จะส่งไปเป็นเปรต บางกรรมก็ส่งไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางกรรม ก็จะส่งไปให้ในหมู่อสุรกาย ถ้าผู้ทำในกรรมดีล้วนๆ จะไม่ได้เข้ามาในเขตของยมบาลนี้เลย เมื่อเขาหมดชีวิตไป ก็จะไปสู่สุคติทันที ฉะนั้นจึงขอเตือนแก่พวกเราทั้งหลายเอาไว้ โดยมิได้บังคับ ถ้าท่านไม่เชื่อ จะทำกรรมชั่วอย่างไรก็ตาม แต่ท่าน ก็จะได้เป็นผู้รับผล ในการกระทำของท่านเอง หลวงพ่อทูล ขิปปะปัญโย วัดป่าบ้านค้อ ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณเนื้อหาจากเพจพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น